โอเค มาครับเรามาต่อกันใน part ที่ 2 เลย อ๋อหมู่บ้านอ๋อหมู่บ้านโดนโจมตี ยิงเลย
มึงเล็งมาทางนี้มึงจะยิงตูดกูหรือไงทางนู้น
ยิง
อ๋อเข้าใจแล้วครับ ยิง
โอเคได้แล้วครับ เจ้า ไม่ได้การละ มึงเผาหมู่บ้าน
ไฟไหม้ช่วยด้วย
เรียกดับเพลิงเรียกดับเพลิงเร็วเรียกดับเพลิง ระวัง ขอเฉือนหน่อยโอ้ ไปไหนละอ๋ออยู่ฝั่งนู้น นินจา ทำไมไม่เคยเห็นเนาะ นี่ไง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  หุย โอ้โห ก็จัดยังไม่เสียเลือดสักหยดพอตายแล้วก็น่ารักเลยนะเนี่ยชุบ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 วิ่งแบบนินจาซิกแซก แตก ชิงชิงวิชาลับ ชุบชุบชุบ วิชาลับอีกอะ เกือบ หายหมด ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วไปรับรางวัล อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
เจ้าหนูหมู่บ้านกำลังถูกโจมตีโชคดีที่ซามูไรอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ แต่ดูเหมือนว่าหมู่บ้านจะไม่เป็นเช่นนั้นนะสิโชคดีที่พวกเขาเผาสะพานก่อนที่พวกซามูไรชั่วนั่นจะข้ามไปอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน นินจาตัวน้อยเจ้าควรเอาชนะพวกมันก่อนที่พวกมันจะเจอสะพานข้ามฉันจะดูแลชาวบ้านเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาหลบหนีอย่างปลอดภัย
โอเคฮะ ได้ EXP ด้วยที่ไหนป่าอะไรอะ ป่าหยกนะครับเขาว่ามีไม้ไผ่เหรอมันเลยกลายเป็นป่าหยก checkpoint แถวป่าหยกนี่มันจะมี ไอ้นี่ไหม เอ้า ไม่ใช่ เราไม่ได้จะอุ๊ย เฮ้ย เอาเห็น ขยับนิดเดียวก็เห็นแต่ว่าเราโหดอยู่แล้วไง โอ้ย นิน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  มับชึบชึบชึบ ครับนินจาใช่ใช่โอ้ยเราก็โดนไม่ใช่น้อยเนี่ยตีไปประมาณ3ที กินสตรอเบอรี่ก็หาย ขอโทษถ้ามีเสียงแป้นพิมพ์ เฮ้ยหมี
นายท่านในตัวใหญ่นี้มันจัดกะ
ของเฮียอะไรตบแม่ง
เอา เรียบร้อยนินจาทำไมเห็นอีกหมอบอยู่นะโถ่ สัตว์ใหญ่นะครับเอามาไล่ตบ สัตว์ใหญ่มาไล่ตบได้งั้นก็จัดเลยลองดู วิ่งเข้าไปกลางวงมับเฮ้ย อุ๊ยทำไมอ่ะอ๋อมันมีหอก หอกเอ้ย ขอเลยนิดหน่อย ว้า แตก <laughs> วิ่งเข้ามาอยู่ในกรงเอ๊ะเหมือนตอนเราเป็นสัตว์นี่มันจะเอ้าเป็นนกกระเรียน ไทเกอร์ลิลลี่เหมือนตอนเป็นนกเหมือนตอนเป็นสัตว์แล้วเราจะสามารถหาของป่าได้นะเฮ้ยทำอะไร โอ้โห ถ้ำของป่านี่เองรูปปั้นโซ อุ๊ย เฮ้ย อะไรวะ ก็เป็นสัตว์อยู่ ดูออกอย่างนั้นหรือ ปลดปล่อยไม่เก็บไม่เก็บ ไม่เก็บไม่เก็บ บ้าเปล่าหนีลูก EXP ชึบ ไปครับ เสียเวลาวิ่งเจออีกละ แบบขั้นบันไดเลย นี่ไปทีละขั้น อือหือ แบบ มันเท่อะ อย่า ชิงชิงชิงฟันซ้าย อ้าว งงเลยกระเด็นไปดิอ้าวไม่ได้อ่านด้วย
สำหรับ skill ใหม่นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้เป็น skill นะครับ แต่เป็นการเก็บ stamina ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับผม
แต่ตอนนี้เราต้องหา ไปทางนู้นเหรอ หาอะไรนะหาแท่นพิธี ได้แต่อมพระนมอย่างนี้เรื่อยไป มันก็มีคัมภีร์ขึ้นมาสวย คัมภีร์อะไรเนี่ยโอ้สุดยอด บอนไฟไฟบอล แบบนี้ เป็นยังไงอะ รอเจอก่อนค่อยจัดต้องได้ใช้แน่ออกมา วิ่ง
ให้พวกนายรีบ
คอยเรา
เฮ้ย
ลุกขึ้นมาเร็วๆสิฉันมีนัดกินข้าวเย็นตอนนี้ด้วยนะสิ
คงคอย
หายไปนี่นะ
ช่วยนะสิบ้าอะไรโอ้ไม่นะปะโถแม่งทำล่วงได้ไงเนี่ยทำล่วงอะทำล่วงมึงดูมันทำล่วงอะ
เอาทับหัวเอา จะ
นี่ฉันต้องมาติดไก่พวกปัญญาอ่อนหรือเนี่ยเฮ้ยแม่งปล่อยกูปล่อย
มึงเอามันขึ้นมา
ตูม ตายเลย โอ้แต่เป้าหมายแค่ตัวเดียวนะใช่ไหม
火の玉の術。
ง่ายจัง อ้าว จำไม่ได้แล้วเหรอ ทำไมอ่ะ ซูซูเมะ คุยของเธอเนี่ยสามารถใช้เล่นเพลงแล้วก็สามารถเอามาใช้ในการต่อสู้ได้ด้วย แล้วก็หายไปแล้ว
จริงๆแล้วนะครับเราสามารถใช้ซูซูเมะมาร่วมในการต่อสู้ได้ด้วยนะครับแต่ในเกมผมน่าจะลืมนะครับว่ามันใช้ได้ด้วยนะครับ
น้องแมว ถ้าเป็นหมูป่า
変わり身の術。
วิ่งชนได้ไหมแบบพุมบ้า เฮ้ย หายหมดเลยเหรอ เอ้า <laughs> เอ้ย แบบนี้มีหมูป่าก็ได้ทุกด่านแล้วปะ อ๋อ นี่ไงเทงู เช็คพอยต์ก่อน ที่นี่คือที่ไหน วัดเหรอ วัดหินหยก
Konnichiwa, young ninja. I'm sorry, but I cannot speak much right now.
โอ้ โค นิจิวะ นินจาหนุ่มฉันขอโทษนะ
I've got potions to mix.
แต่ตอนนี้เนี่ยฉันไม่สามารถพูดมากได้นะ
Yes? But then again, there is this one pesky ingredient I can't find.
ฉันมียาที่ต้องผสมใหม่ แ ต่ว่ามีส่วนผสมอันนึงที่ฉันหาไม่เจอนะ
These flowers, burdock flowers they called. Little purple fellas. They usually grow along this path up to the temple there.
ดอกไม้พวก นี้เนี่ย เป็นชื่อ ดอกหญ้าเจ้าชู้เหรอ
You know, if you find me one,
ที่เขาเรียก ว่า
I'll reward you for your trouble.
มันมีสีม่วงแล้วก็ดอกเล็กๆมันมักจะเติบโตตามเส้นทางที่ขึ้นจนถึงวัด จนถึงทางขึ้นวัดน่ะรู้ไหมถ้าคุณเจอน่ะ เอามาให้ฉันแล้วฉันจะให้รางวัลนะสำหรับดอกไม้น่ะไม่ยากเลยเราก็ใช้สัตว์หาไง
変わり身の術。
<laughs> แล้วเป็นกบจึ๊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 บกบแม่งวิ่งแม่งแบบซอยอ๋อนี่ไงดอกอันนี้เหรอ ก็อยู่นี่ไงทำไมหาไม่เจอวะ อ๋อมันเป็น quest มันเป็น quest ขอโทษขอโทษท่านผู้เฒ่า
อ้อในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะเจ้านินจาตัวน้อยดีมากเลยฉันเนี่ยเห็นด้วยกับทุกๆคนเลยนะรวมถึงเพื่อนๆว่าเราจะใช้วัดเหล่านี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในการใช้เดินทางตลอดการเดินทางของทุกๆคน
โอ้ หาเงินเข้า
Goodbye, ninja.
โอเค
All people in the land pray for your success.
แล้วเจอกันนะนินจา ตัวน้อย
You're always welcome back here,
ในดินแดนเนี่ยขอ อธิษฐานให้เธอเนี่ ย
especially if you
ขออวยพรให้เธอโชคดีแล้วก็นำเงินกลับมาหาฉันด้วยโอเค <laughs> มาขายของ ก็ต้องหารายได้สินะเจออีกแล้ว นินจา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  เสียงน่ารักจัง เมื่อกี้คืออะไร คือมันให้เราหาแท่นพิธีอีกแล้วเหรอ
白調べの術。
วนหนึ่ง วนสอง ไปทางนู้นเหรอ ไป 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 ไปไหนอะ โอ้โห มันใช่แล้วเนี่ย ให้มาล่องแก่ง โอ้โอ้ เฮ้ย มันมีเรือแตกได้ด้วยเนี่ย หมวกแตก โอ้โอ้ เอา เลี้ยวนี่แล้วกัน มา ขึ้นก่อน เออ ดอกไม้ อ๋อ ลืมว่าเราต้องมีดอก มันคือดอกอะไรอะ อะ เนมงเหรอ ดอกอเนมง ดอกไม้สีขาวแล้วกัน
ครับ แล้วช่วงต่อไปนี้ผมก็จะขอตัดแบบยาวๆเลยครับ เพราะว่าดอกไม้มันก็ไม่ได้อยู่ไหนไกลเลยครับ มันก็อยู่ข้างๆนั่นแหละครับ แล้วผมก็เล่นไปหาซะทั่วเลย ทั่วเกือบทั้งแมป โอเค
อ๋อ โอ้โห อยู่นี่ อยู่แค่นี้ แม่งเอ้ย ก็หาไปเถอะ อ๋อ ทอร์นาโด ลองเสกเลย
今だ。
เออ สั่งให้ไปซ้ายได้ไหม สั่งให้ไปขวาได้ไหม สั่งให้มานี่ได้ไหม สั่งให้ไปข้างหน้า สั่งไม่ได้นี่หว่า โอเค อย่างน้อยเราก็ โอ้ กินพลังจัดเลย แม่งร้องนินจาละ มา เราจะลองใช้ประโยชน์จากหมวกดู มันกันได้ไหม อุ้ย เออ รู้แล้ว ก็ใช่ไง นินจาไง โอ้ ยิงไม่โดนจริงด้วย อุ้ย ไอ้พวกนี้ เฮ้ย โอ้โห เพียบเลย เดี๋ยว เดี๋ยว
今だ。
ใช้ไงพวกนู้น พวกนี้ฟันได้ พวกนู้นมันฟันยาก เฮ้ยชุบ อ๋อ ใช้อันนี้ ความไวแสง ชุบชุบชุบ ไล่เก็บ โอ้ยโดนได้ไง แกหดบุยเป้า ดาวกระจาย เอ้ยไปแบบเท่ๆได้ปะ ชึบ ชึบชึบเงี้ย ไอ้ยะ ขึ้น อุ้ยเจ็บ ฮึบ อุ้ย อุ้ย เงี้ยต้องมาขึ้นใหม่ แล้วเข้าไฟทำไม จบ เอา ตีพังเลยเอาตีได้ด้วย อ๋อมี ต้นไม้ให้เก็บ อุ๊ยอุ๊ย จะแตกแล้วอ่ะ เก็บอะไรกินก่อน เฮ้ยลูกต้นหนึ่งก็มีเยอะแยะให้แค่นี้เหรอ ปลดปล่อยเอ้ยหมูป่า เมื่อกี้มองไม่เห็นหมูป่า เวลอัพอีกแล้วอ๋อตอนนี้สามารถโจมตีด้วยพลังเฮ้ยหมูป่าไปไหนอะ หุย วิ่งไปนู่นแล้วมานี่มานี่ก่อนไอ้ฮาน
変わり身の術。
เฮ้ยจึ๊บ เรียบร้อยเดินปกติก็เดินไวเนี่ยดูเดี๋ยวพอกดกระโดด <laughs> กระโดดสูงกว่ากบอีกชน โอ้ย อะไรเนี่ยอ้อ ซามูไรทุกๆคน ฉันจะแอบผ่านเข้าไปดูรอบๆปราสาทเก่าแก่ต่อไป ชุน
ที่มันคัดจมูกปะไอสัตว์นั่นมันฉุน
อ้าวจบเราขาดหาของป่ากับช่วยสัตว์อีกหนึ่งกรงแล้วอ้าวเรายังไม่ได้ช่วยน้องอีกหนึ่งตัวเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเลยก็ได้มั้งอ๋อนี่ไง โธ่ ขอโทษมองไม่เห็น มัวแต่พุมบ้าพุ่งชนอยู่โอเคเราช่วยน้องเขาหมดละ เยี่ยม ขาดหา รูปปั้นกับ ของป่านะ โอเคครับสำหรับ part นี้เราก็ขอเบรกไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องตัดยาวนะครับโอเคบ๊ายบายครับมีอะไรก็ฝากกันเข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่เข้ามาดูกดติดตามด้วยถ้าคนที่กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปนี้ก็จะได้ตามเนื้อเรื่องกันทันเนาะไปแล้วครับบ๊ายบาย ฝนตก